สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft <laughs> ตะลุยเซิร์ฟเวอร์นะครับวันนี้เราจะมาตะลุยเซิร์ฟเวอร์ Dragon Cute นะครับหรือจะเรียกง่ายๆว่ามังกรน่ารักนั่นเองนะครับอย่าให้เห็นนะครับว่าเจอมังกรแล้วกระโดดตบนะครับมีกระทืบแอดมินอยู่นะครับไม่ใช่แล้วนะครับ รู้สึกเห็นมีคนบอกว่าสลักอาวุธจะได้ damage ใช่ไหม damage มันจะกลับมาไหนขอลองสลักหน่อยดิ อ้าวไม่ให้มีปัญหาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากการ craft กล่องกันก่อนแล้วกันนะครับกด G นี่กด G จะบอก ที่ craft นะครับเป็นการวิธีสุภาพนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้นี่มันคือ สายดาบหูอยากได้ดาบว่ะแป๊บนึงกดอะไรบ้างครับ นี่ไอตัวนี้มั้งตัว H นะครับจะเปิดกล่องโต๊ะครับ ขอดาบละกัน สุดยอด ขอดูความ ใหญ่ของดาบนิดนึงนะครับสุดยอดครับโดยเรานะครับจะไปหา เวลกันดีกว่านะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ผมก็ไม่ค่อยชอบตรงที่ผมยังงงอยู่นะครับถ้าผมไม่งงผมก็ชอบเซิร์ฟนี้เนี่ยโอเคไปกันเลยเดี๋ยวไปเก็บเวลกันดีกว่า โดยเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีโซนเก็บเลเวลซึ่งมันมุงมิงเกินไปนะครับช่างมันเตอะเนี่ย รู้สึก ทำไมมันมืดมัวอย่างนี้ อะไรกันนักหนานะครับโหไทนี่โอ้โหเครื่องนี้ต้องฟาครับ ฟาเลยไกลเลยอ้าวหมูเฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บลืมสลัก มีคนบอกว่าอะไรนะถ้าสลักชื่อมันจะบอกมันเวลาเราขอทำของตก คนอื่นก็เอาไปใช้ไม่ได้ นี่คือของเรานะครับคนอื่นห้ามใช้นะครับเป็นของมีค่ามากเลยครับหายากโคตรๆนะครับตอนแรกมาปุ๊บมีให้เลยนะครับยากสุดๆนะครับสำหรับใครงงๆกับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับงงต่อไปเพราะ <laughs> งงต่อไปครับเพราะผมก็งงเหมือนกัน ขอของหน่อย ไหนวะไม่เห็นได้เลยอ่ะ ไม่เห็นได้เลยโอ้โหมีด มีดสโคปเฮ้ยแกอย่าแย่งดิอย่าลาดดิ ที่รับไม่ได้นะว่าคนลาดนะครับ อ๋อเดเวลแล้วนะครับตรงหลอดด้านล่างเนี่ยไม่รู้จะทำให้มันเป็นหลอดยาวทำไมครับดูยากเหลือเกินนะว่าอาหารเหลือเท่าไหร่ ซึ่งรู้สึกตรงนี้จะเป็นโซนของพวกกาเกียนครับโหผมเพิ่งมาใหม่ผมต้องไปเทพเลย ต้องไปเทพเลยโอ้โหนี่เห็นไหมมันกระจอกเกินไปเนี่ยสู้ผมยังไม่ได้เลยสู้โอ้โหมันจะสู้ได้เอามันหาย ไปไหนวะอ๋อตายแล้วเหรอคือ เราจะไปโซนที่ต้องเรียกว่าระดับเมพกว่านะครับ แบบใครๆก็ ต้องบอกว่าโซนนี้นะครับ ยากมากครับแต่ผมบอกกระจอกนะครับ ของเหลือนะครับเดี๋ยวกินแอปเปิลก่อนจะได้ healing นะครับหรือ regeneration นั่นเองนะครับนี่อะไรเนี่ยต้องเรียกว่าอะไร ปีโป้ยักษ์นะครับโหโคตรชื่อโคตรน่ากินเลย เฮ้ยชื่อแกจะน่ากินไปไหนครับบอกแค่นี้นะบัดนาวนะครับ เฮ้ยมีการรับ quest เปล่าวะเหมือนจะมีนะแต่ขี้เกียจรับเว้ย อะไรวะเนี่ยทำไมได้มาเยอะจังเอามาเตอร์ครับเพื่อเอาไปขายได้ครับได้บล็อกไม้มาด้วยจริงๆที่นี่มีโลกให้หาของนะครับ แต่ขี้เกียจครับผมหาของกับการฆ่า monster เลยดีกว่านะเป็นอะไรที่แหลมเป็ดแหลมแมวนะครับ อู้ไอพวกนี้แบบไม่มีอะไรท้าทายเลยครับ อู้รับไม่ได้ครับตรงนี้มันกากเกินไปครับ monster ดูแบบนิ่งๆเฉยๆนะ รู้สึกจะมีส่วนด้านล่างด้วยใช่ไหมไปลุยด้านล่างดีกว่าเยี่ย เดินวนๆกันแถบนี้แหละครับ เพราะผมรู้ monster แถบนี้มันกระจอกเกินไปอะ แต่ขอดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ set home ไว้ดีกว่านะครับเผื่อจะได้มาเร็วๆนะครับเซตได้ป่าวะไม่ได้นะครับไม่เป็นไรครับช่างมันเถอะนะครับ อะไรครับ โอ้เวล18หู what the mid เหรอครับ mid เหรอครับ อ้ว โอ้เดี๋ยวฝากขายของนิดนึงนะครับเอานี่ไปซัก2 2 2 2 2 2 2,000 ล้านนะครับขอบคุณครับ โอเคฝากขายของเรียบร้อยครับอันนี้คืออะไร item บอสใช้ craft ของครับ จริงอ่ะโอ้โห โอเค จัดไปครับแลกเลยครับ อ้าว เอาพวกนี้ มาค้าเป็น oak wood ผมนี่เดินหนีเลย อะไรวะนี่เป็นการแลกที่คุ้มค่ามากนะแบบสุดยอดจริงๆนะ item บอสนะครับเอามาแลก oak wood ครับ oh my god บอสแก๊ส slime ครับโอ้โหโชคดีเหลือเกินเปิดคลิปได้สู้กับมันตัวแรกเฮ้ยอย่าแยกฉันต้อง fight กับมันอี โอ้โหเจ็บจี๊ด เดี๋ยวฉันรอลาดละกันเนาะ เฮ้ยไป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 อย่าเฮ้ยฉันขอตีคนสุดท้าย item จะได้เป็นของฉันอ่ะเอาแกอยู่ไหนแล้ว โอ้โห อ้าว ได้เพชรมาจากไหนเนี่ย อู้สุดยอดอยู่ดีได้เพชร เขาเรียกว่าโชคดีได้เพชรนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเราจะไปประตูไหน คือผมไม่ชอบที่ที่มันหนาวเกินไปครับเดี๋ยวเป็นหวัดครับไปสู้กับไอ้ตรงทะเลทรายกันดีกว่านะครับกินก่อนเดี๋ยวตายโอ้ my god โอเค warp จาก map ทะเลทรายเนี่ยไปเลย วึบ อ้าวหวัดดีนักรบน้อยมังกรนะครับไม่เห็นมังกรสักตัวเลยแล้วมัน dragon ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยมี golem ด้วยว่ะ เฮ้ยน่าฆ่า golem ว่ะ ทำไมตัวมันใหญ่อย่างนั้นเนี่ย เฮ้ยไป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  baby นี่ baby บ้านแก โอ้โห diamond shop อย่างแพง แพงโคตรๆครับเพชรผมมีอันเดียวแลกอะไรได้ มี ender chest ด้วยครับเก็บไปพวกนี้ไปแล้วกันครับ โอเค oak wood ส่วนนี้อะไรอ่ะ protect 5x5 ครับ ผมเป็นพวกขี้เกียจก่อร่างสร้างตัวครับ จะบุกเดี่ยวๆเลยนี่นั่นอะไรวะยังไม่เคยไป warp ไป map city เพื่อสร้างไม่วะจะไม่ warp แป๊บหนึ่งผมไม่ค่อยชอบเสียงเพลงไม่รู้ทำไม โอเคไปดีกว่าครับ Dragon Cute นะครับอย่าให้เห็นนะครับว่ามังกรไม่น่ารักนะครับโดดกระโดดกอดนะครับแต่เป็นกระโดดกัดนะครับ เมื่อกี้ผมต้องการบอสอะต้องการฆ่าบอสผมเชื่อมั่นว่าผมฆ่าบอสได้โอ้โหเห็นชื่อคนแต่ไกลนะครับ วิ่งดีกว่านะครับไม่ยุ่งกับพวกนี้ขึ้นเลย ขึ้นเลยอ้าวเฮ้ยกล่องอะไรอะ ทำไมเปิดไม่ได้อะ อะไรวะมันไม่ใช่กล่องสมบัติเหรอ นั่นไงพีระมิด แกไม่น้อยอย่างที่คิดนะครับเราอย่าวิ่งไปสู้กับมันนะครับ แล้วถ้าเซิร์ฟนี้มันไม่คิดจะมีชุดกงชุดเกราะให้เลยครับ ผมนี้เศร้าใจเลยนะครับอ๋อมีโล่นี่เอง มีโล่ ไม่ไหวเลยครับขุดแร่ก็ขุดแร่ครับยอมก็ได้นะ ต้องเดินออกไป100บล็อกเลยเหรอ โหงั้นใช้กลไกโลกมายาครับ ปิงเรียบร้อยครับกลไกโลกมายา สามารถตัดให้เรามาที่นี่ได้อย่างรวดเร็วครับแต่คนเดินโคตรเหนื่อยเลยครับโอเคนี่มันทางอะไรวะเนี่ยยังสวยงามนะครับแบบไม่มีผุพังเลยนะเนี่ย เห็นก็มองได้จาก อย่าไปมองเลยดีกว่านะครับแนะนำเลยนะครับโอเคเดี๋ยวจะเริ่มจากการเอา crafting table ไปวางนะจริงๆนี่ผมหาของมาก่อนนิดหน่อยแล้ว แต่ว่า ไม่รู้จะหาอะไรต่อนะครับเพราะหาแร่ไม่เจอเลย โลกนี่สวยงามจริงๆนะครับต้นไม้นี่อยู่ครบครันนะครับวันดีแก่น้อยนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับสำหรับขนแกะนะครับเอาไว้นอนบนโลกนี้นะครับ โอเคขึ้นก่อนปึ๊บปึ๊บ โอ้มีทางตันเหรอไม่ได้กินครับโดดลงได้ครับ โอ้แมปนี้โหลดหรือเปล่า <laughs> แป๊บนึงผมรู้แล้วผมลืมปรับอะไรอีกอย่างเฮ้ยนี่ปรับสว่างสุดเลยนะเนี่ย ขอปรับอีกอย่างนึงแล้วกันนะครับอยู่ไหนวะอ๋อ multi setting command only นะครับไม่ใช่ดิ multi setting แล้วก็ hidden ไปเลยนะปิดไปเลยนะครับ โอเค ประตู Nether นี่ว่า ไม่ดีกว่าครับเราไปหาที่สร้างบ้านของเราเอ้ยไม่ใช่นี่มันหาแร่นี่ว่าไม่ใช่ที่สร้างบ้าน อ๋อเขาแยกเป็น2โลกนี่เองถือว่าแหลมนะครับ อร่อยเฮ้ย creeper แฟนซี โอ้โห โอ้โหประกวดงานคอสเพย์กันเหรอ ขอบคุณโอ้โหใจดีเหลือเกิน ไม่ต้องต้อนรับขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ย ซอมบี้หัวหายหัวไปไหนอะเดี๋ยวเอาดาบไปอยู่เป็นเพื่อน เดี๋ยวเอาดาบไปอยู่เป็นเพื่อน หรือจะไฟก็ได้ครับโอ้โหโอ้โหจี๊ดจี๊ดจี๊ดโอ้โหซอมบี้บ้าอะไรวะตีมิดโอ้โหผมนี่วิ่งเลยครับ ผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยกลัวซอมบี้สักเท่าไหร่เลยครับแต่กลัว creeper โคตรๆเลยนะครับณจุดนี้ก็มีวิธีเดียวนี่ครับโดดตายดีกว่านะครับ โอ้โหสูงอ่ะเฮ้ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ ฮะนี่เหรอแผนที่โอ้โห เฮ้ยมันอลังการไปไหมเนี่ย นี่เหรออาวุธ ที่ฉันใช้มัน นี่มันคือห้องหลอมอาวุธสินะ นาย มันหลอมอาวุธยังไงหูดาบทุกอันเท่เลยอะ ชิวชอบดาบแป๊บหนึ่ง ดาบที่ฉันใช้อยู่อันนี้สินะโอ้โหอนาถจิตอนาถใจเหลือเกิน โอ้โหอยากได้ดาบเนี้ยโหเลเวลก็ไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่นะอยากได้มากเลยอ่ะแอดมินเสกให้หน่อยนะครับโอ้โหอยากได้มากเลยอ่ะ แต่ไม่รู้จักแอดมินครับให้เขาเสกให้ไม่ได้นะครับ โอเคกลับกันดีกว่านะครับ ก็ hidden ไปแล้วนะครับกดตัว H ดีครับกดตัว H ไม่ได้ด้วยต้องเปิดแชทครับถึงจะกดตัว H ได้ครับเจริญแล้วครับ โอเคกลับเมือง spawn ครับโอเค เฮ้ยมีอะไรอีกไหมที่ยังไม่ได้ทำนะครับนี่ market นี่เองเนี่ยผมมีเงินเท่าไหร่วะ money นี่ครับ money อ้าว money ไม่ได้อีก เมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้นครับไม่เกิดอะไรขึ้นครับก็แค่คลิกปุ่มนี้แล้วมันเข้าเว็บเติมเงินให้เลยครับจะสะดวกอะไรขนาดนั้นครับ เฮ้ย มามีอะไรอีกไหมนะครับที่เราต้องทำนะครับ โอเคไม่ค่อยรู้ระบบสักเท่าไหร่นะขี้เกียจศึกษาขี้เกียจทุกอย่างครับวันนี้ณจุดนี้ก็เลยทีเดียวเนี่ยนี่มันน้ำอะไรครับน้ำแห่งสัจธรรมเหรอครับ Stick of Truth นะครับไม่ใช่โอ้ขึ้นไง ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้ผมไปสร้างบ้านก่อนก็ได้วะ เปิด โอเคครับไปสร้างบ้านกันดีกว่านี่ครับฝากขายของเหรอ ฝากขายของด้วยมี MC SG League ไม่ใช่คนละอันนะครับมีการยึดพื้นที่ด้วยครับอย่างแรกคือกดปุ่ม H นะครับ ซื้อขาย home zone เหรอ โอ้เพิ่มจำนวนคนในเขตบ้านนี่ครับแล้วก็ save จุดเกิดโอ้สุดยอดนะครับเสร็จแล้วก็ เมื่อจะเป็นพื้นหญ้านะครับ อ๋อให้ไปหาพื้นที่นี่เองโอเคไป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 ไงวะ อ๋อทางนี้เหรอครับโห center เนี่ยขายของอย่างเร็วเร็วนะครับเท่าไหร่วะ ซิตรีโอ้ โหมันใหญ่ไปไหนวะ ร้องไห้โอ้โหมันจะเหลือที่บ้างไหมต้องรอดูกันเดี๋ยวโอ้มีว่างอยู่ด้วยครับโอ้โหฝนตกว่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยน sound เลยแล้วกันนะครับโอเคอย่างแรกคือกด H ขึ้นมาซื้อ กดซื้อ ต้องการเงิน100ครับแล้วผมมีเท่าไหร่วะ มีเท่าไหร่วะเนี่ย ต้องขายของใช่ไหม กลับก็ได้วะดูเหมือนจะเป็น cash นะครับ นี่มัน DC นี่วะแล้วมันต้องการเท่าไหร่ DC ไปดีกว่า ไปแล้วโอ้โหขึ้นเลยไม่รู้ว่าต้องการเป็นหน่วยเงินอะไรครับผมก็ไม่ค่อยได้ศึกษาครับก็ไม่อยากให้ข้อมูลผิดๆไปนะครับอยากได้ดาบ diamond มากเลยครับต้องหา diamond ตั้ง10 เม็ดครับ10 เม็ด ในการได้ดาบอันหนึ่ง เฮ้ยเศร้าใจครับโดดน้ำดีกว่าครับเอื้อไม่ เอาโดดแล้วไม่ตายด้วยโอ้โหโดดยังลำบากครับผมอยากไปปิดฉากที่ดันหิมะ ไปดีกว่าครับวิ่งไปดันหิมะกันดีกว่าอยากปิดฉากที่โอ้ชุดมันเท่ว่ะอยากได้อ่ะ โหโคตรเท่เลยอ่ะอ้าวเฮ้ยลืมเป้าหมายตรงมายังดันหิมะนะครับ โอ้มนุษย์หิมะครับโอ้ friendly หน่อย I'm friendly I'm friendly friendly เว้ยโอ้โห โอ้หนีเสือปากจงอางโอ้โห โอ้โหโอ้โหขึ้นเลย ขึ้นเลยครับโอเคครับสำหรับ part นี้นะครับขอจบเท่านี้นะครับเซิร์ฟหน้าจะเป็นเซิร์ฟอะไรก็อย่าลืมกด like subscribe กันด้วยนะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยครับสำหรับวันนี้ขอจบเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้จบเท่านี้จบโอ้โหมาหลายตัวอายอมก็ได้ bye ครับ